ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสรัญญาลาดวงฝางค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอนิตาวงแหวนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3
คมเลขานุการสตรี 3 ปลอดพลาสติกด้วยกิจกรรมตามหลัก 3RS
ลดใช้ ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่
1. ร้านค้าสหกรณ์นักเรียนรักโลก ทางโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3 ได้บริหารจัดการเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ในการบรรจุอาหาร เปลี่ยนจากการใช้ถุงพลาสติกในการบรรจุอาหารมาเป็นวัสดุจากธรรมชาติ เช่น ใบตอง มานำบรรจุอาหาร เพื่อลดปริมาณขยะที่ก่อให้เกิดมลพิษ ซึ่งช่วยลดปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ก่อให้เกิดภาวะโลกร้อนและบูรณาการทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน
2. กิจกรรมแก้วเธอแก้วฉันลดขวดพลาสติก ทางโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3 ได้จัดซื้อแก้วน้ำให้นักเรียนคนละ1ใบ เพื่อใช้ในการดื่มน้ำของนักเรียนในแต่ละวัน เพื่อลดปริมาณขยะและปริมาณการใช้น้ำของนักเรียนในแต่ละวัน นอกจากนั้นยังใช้แก้วน้ำของตนเองในการแปรงฟันในตอนเที่ยงของทุกวัน เพื่อส่งเสริมสุขภาพช่องปากให้แก่นักเรียน ลดปัญหาการติดต่อของเชื้อโรค เพราะทุกคนใช้แก้วน้ำดื่มของตัวเอง
3. นวัตกรรมสมาคม 3 มาสคอตใส่ใจรักโลก นวัตกรรมสมาคม 3 มาสคอตใส่ใจรักโลก เป็นการนำถุงนมมาเป็นโครงสร้างของมาสคอตรูปสัตว์ต่างๆในโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นยีราฟ แรด และช้าง
4. น้ำตกรักโลก
ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตอนนี้
ทำมาจาก
ถุงนม น้ำตกรักโลก เป็นการนำถุงนม ซึ่งการผ่านล้างและตากให้แห้ง โดยมีจำนวนมากถึง 184 ถุงต่อวัน นำถุงนมมาใส่ในโครงสร้างของน้ำตก แทนการใช้ดิน หิน ทราย และขึ้นรูปน้ำตกด้วยปูนอย่างสวยงาม ลดการเกิดขยะพลาสติก ทางโรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3 ได้นำพลาสติกเหลือใช้ภายในโรงเรียนมาประดิษฐ์เป็นชุดรีไซเคิลใช้ในขบวนพาเหรดกีฬาอำเภอ
ซึ่งเป็นชุดที่สวยงาม หลากหลาย แปลกใหม่ ไม่เหมือนใคร โรงเรียนสมาคมเลขานุการสตรี 3 ขอบคุณค่ะ